สภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อมเกล้าถวายข้าวสาร เจ็ดสิบสาม ตัน ตามที่สภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดโครงการ สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด รวมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี น้อมเกล้าถวายข้าวสารเพื่อเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ขอความร่วมมือไปยังสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ร่วมสมทบข้าวสารจำนวน เจ็ดสิบสาม ตัน น้อมเกล้าถวายเพื่อเป็นพระราชกุศล สำหรับข้าวสารที่จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในครั้งนี้ เกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสาน รักษาและต่อยอด โครงการพระราชดำริด้านการเกษตร ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร อันเป็นที่ประจักษ์แก่พระสงฆ์นิกรทั่วหล้า โดยกำหนดจัดพิธีส่งมอบข้าวสารทั้งหมดผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกันทั่วประเทศ
เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครราชสีมาที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้านายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด และพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ข้าพเจ้ารู้สึกสำนึกและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสน้อมนำถวายข้าวสารร่วมในพิธีอันเป็นมงคลเกียรตินี้ในโอกาส
สภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา โดยนายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด
สภาเกษตรกร
และพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ได้จัดพิธีส่งมอบข้าวสารให้แก่
ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ขออนุญาตเรียนเชิญ
ในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
ท่านปลัดจังหวัดนครราชสีมา ท่าน
ในพระบรมราชูปถัมภ์
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ประจำจังหวัดนครราชสีมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิ ร่วมรับมอบข้าวสารทั้งหมดเพื่อส่งต่อไปยังมูลนิธิ ได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ผู้ประสบสาธารณภัยอื่นๆ และสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ และเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไป
สภาเกษตรกร จังหวัดนครราชสีมาและคณะ ในนามมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครราชสีมา ขอขอบคุณท่านประธานสภา คณะกรรมการพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติร่วมใจภักดิ์ถวายความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าวสาร เจ็ดสิบสาม ตัน ที่ท่านและคณะได้มอบแก่มูลนิธิราชประชา นับเป็นน้ำใจที่แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย